ขณะที่เมื่อวันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์เมื่อวานวันเสาร์วันศุกร์
ค่ะ
วันศุกร์ภรรยาของคุณหมอชลน่านท่านผู้ชมฮะ ภรรยาคนนวลสกุล ได้โพสต์ภาพคู่กับหมอชลน่าน และก็ระบุข้อความ โดยสรุปก็คือ การรักษาคำพูดรักษาสัจจะไม่ใช่เรื่องยากและไม่ใช่เรื่องใหญ่ ชีวิตไม่ยึดติดพอเพียงและมีความพร้อม แล้วก็ไล่เลียงความยากลำบากคล้ายๆกับที่คุณหมอชลน่านบอกนี่แหละ หมอชลน่านมุ่งประสานความสำเร็จที่จะเป็นไปได้ในทางเลือกที่จะไปของบ้านเมืองเพราะรัฐธรรมนูญปี หกสิบ บีบเอาไว้ จำใจ ขัดใจผู้คน แต่สื่อและกระแสผู้คนบางกลุ่มกับปั่นวาทกรรมมุ่งมั่นกดดันเรื่องการลาออกเหมือนไม่ห่วงใยความเป็นไปของบ้านเมืองเลยหรือ รุมปั่นรุมกระทืบรูปกระทืบใจ กระทืบลามไปถึงครอบครัวพ่อแม่อย่างน่าอนาจใจ นี่การทำให้บ้านเมืองไปต่อได้เนี่ยกลับกลายเป็นความไม่พอใจขัดใจไม่ใช่แนวทางที่บางคนบางกลุ่มต้องการ
ทำไม
ทำไม
คนไทยเหมือนกันจะรักสามัคคีกันไม่ได้ กลายเป็นการปลุกปั่นให้แตกแยกด้อยค่าผู้อื่น เป็นกระแสนิยมสังคมช่วยกันพัง พวกเราอยากให้บ้านเมืองเดินหน้าด้วยวิธีการแบบนี้จริงหรือ
อืมนั่นแหละฮะ
แล้วก็บอกด้วยว่าหมอชลน่านก็พร้อมลาออกจากหัวหน้าพรรคทุกเมื่อ เมื่อภารกิจใหญ่สำเร็จลุล่วง
บอกเลย การออกจากหัวหน้าพรรคเป็นเรื่องเล็ก การสมควรกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ต่อบ้านเมืองที่คำนึงอนาคตของบ้านเมืองความสามัคคีของในชาติ เป็นเรื่องที่ควรจะมีสติตระหนักเมื่องานใหญ่สำเร็จเรื่องเล็กๆอย่างการลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนี่แสนสบายสบาย เน่โพสต์ แต่ปิดคอมเมนต์เพราะอะไร เพราะเบื่อความก้าวร้าว
เบื่อ ก้าวร้าวไร้มารยาทด้อยค่าผู้อื่นขาดสติชีวิตดีๆจะมีได้อย่างไรความสุขความสำเร็จจะตามการดำรงชีวิตที่มีสติมาเสมอ
นั่นก็คือภรรยาของคุณหมอออกมาบอกเลย ปลุกปั่นให้แตกแยก ไม่ห่วงความเป็นไปของบ้านเมืองสื่อและกระแสผู้คนบางกลุ่ม ปั่นวาทกรรมมุ่งมั่นกดดันเรื่องการลาออกรุมปั่นกระทืบรูปกระทืบใจกระทืบลามไปถึงครอบครัวพ่อแม่อย่างน่าอาณาถ อันนี้ต้อง